กษตรกรเลยเพราะว่าเลี้ยงง่ายสุดคือแหนแดงละ นะแล้วได้ประโยชน์เยอะนะไม่ใช่แค่พืชอย่างเดียวพี่ได้ในสัตว์ด้วยนะเนี่ยนะคะ ถ้าใช้แล้วให้มันโตไป อะไรคะ อ๋อ
ไม่มีอะไรไม่
เขาไม่ได้มาเก็บหนี้หนูใช่ไหม
ไม่ได้เกี่ยวครับ
ไม่
อันนี้เจ้าหน้าที่ปิดทองเข้ามาผสมดิน ครับ เชิญเลยครับหัวหน้าเข้ามาทำงานเฉยๆ
อ๋อโอเคค่ะ
ต่อแล้วครับ
ค่ะ มีการใช้แหนแดงในนาข้าวได้หลายแบบนะคะใช้ทั้งแบบที่ปล่อยให้แหนแดงโตไปพร้อมกับข้าวก็ใช้ประมาณ10กิโลต่อไร่10กิโลแหนแดงต่อข้าวนาข้าว1ไร่อันนี้มันจะโตไปพร้อมกับข้าวเลยพอพี่เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จนะคะพี่ก็ไถกบแต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าพี่ใช้วิธีนี้เลี้ยงแบบวิธีนี้พืชที่จะได้ประโยชน์สูงสุดคือพืชที่ปลูกต่อจากข้าว เพราะ กว่ามันจะเต็มที่แล้วกว่าเราจะไถกบแต่ในระหว่างที่มันเจริญเติบโตมันก็มีส่วนที่ย่อยสลายไปนะข้าวก็ได้กินแหละแต่พืชที่ได้ประโยชน์สูงสุดคือตัวนี้คือพืชที่ปลูกต่อจากข้าวปีนั้น นะคะปลูกต่อกันเลย ต้องปลูกต่อกันเลยนะเพราะมันปลดปล่อยไนโตรเจนตั้งแต่คุณไถแล้ว 3-4 วันแรกแล้ว นะคะ ค่ะหรืออีกแบบหนึ่งนะเลี้ยงแหนแดงไว้เยอะๆนะเอาแหนแดงไปหว่านก่อนเลยค่ะ300กิโลต่อไร่ นะอันนี้ตัวที่ได้ประโยชน์คือ ข้าว ปีนั้นเลยเพราะหว่านเสร็จเรียบร้อยไถเสร็จเรียบร้อยค่อยดำนาหรือว่าค่อยหว่านข้าวนะแต่ว่าถ้าเป็นนาหว่านนี่จะต้องระวังนะเพราะว่าปกติถ้าแหนมันเยอะเกินไปแล้วมันยังไม่ตายคือเวลาไถแล้วมันยังไม่ตายบางทีมันคุมมันก็ขยายมันก็คุมขึ้นมาเม็ดข้าวก็ไม่โดนแดดก็งอกไม่ได้อีกนะปกติแล้ววิธีนี้ก็จะเน้นเอาไปใช้ในนาดำเป็นหลัก
อืม
นะคะจะได้ประโยชน์มากกว่า
อ๋อหนาดำอย่างนี้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะไม่ต้องกลัวมันตายก็เหยียบไปเลยค่ะ
คุมวัชพืชได้ด้วยใช่ไหม คุมวัชพืชไปด้วย
ใช่ค่ะถ้าแบบนี้นี่คือคุมวัชพืชได้ โอเค นี่ก็สวยงาม
สวยเลย
สวยมาก
ค่ะ
สวยมาก
นะ นี่นาดำนะ เนี่ยเห็นไหมคะนี่นาอินทรีย์ นาดำเหมือนกัน
พอมันโตมันโอ้โหเต็มกอเลย
ค่ะ อันนี้นาหวานค่ะ ค่ะแต่อันนี้เขา
โตในนาดำกับนาหว่านอันไหนโตดีกว่ากัน
อันไหนโตดีกว่ากันที่จริงแล้วแหนไม่ได้มีปัจจัยเรื่องว่าเป็นนาอะไรนะแหนต้องการร่มลำไร นะคะถ้ามันอยู่ที่ว่าเราเอาไปปล่อยช่วงไหนใช่ไหมคะคือปกติแล้วถ้าเอาไปปล่อยช่วงตั้งแต่แรกเลยนะหว่านให้มันดำตั้งแต่แรกเลยแล้วค่อยเอาข้าวไปเนี่ยอันนั้นคือมันโตจนเต็มที่แล้วถูกป่ะคะมันไม่ขยายเต็มพื้นที่แล้วแต่มันส่วนที่ย่อยสลายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่มันดันกันรากมันพ้นจากรากรากมันพ้นจากน้ำมันก็จะเหี่ยวแล้วมันก็จะย่อยลงไปปุ๋ยเป็นปุ๋ยในนา นะคะกับอีกแบบนึงคือ หว่านข้าวเสร็จให้มันงอกขึ้นมาแล้วก็ปล่อยไปมันอยู่ที่ระยะห่างกับอัตราเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านด้วย พื้นที่ว่างสำหรับให้แหนเจริญเติบโตเป็นยังไงค่ะ โอเค
อยู่ที่วัตถุประสงค์เราเนาะ
อยู่ที่วัตถุประสงค์อันนี้คือนาเกี่ยวแล้ว เห็นไหมคะ
ก็ยังเขียวอยู่
นี่เราเกี่ยวแล้วนะคะเนี่ยแปลงนี้เขาเกี่ยวแล้วแต่แหนก็ยังโตได้แม้ไม่มีน้ำคือปกติแล้วก่อนเกี่ยวข้าวเนี่ยมันไม่มีน้ำเป็นเดือนแล้วล่ะใช่ไหม
ครับ
น้ำก็ต้องไขน้ำออกเป็นเดือนไม่งั้นมันจะมีปัญหาเรื่องเมล็ดเนาะนะคะเนี่ยเห็นไหมคะขนาดน้ำขนาดดินแห้งดินมีความชื้นไม่มีน้ำมันก็โตอยู่ได้ยังมีสีเขียวอยู่นะคะเนี่ยนะคะ เมื่อไหร่ที่ถ้าน้ำมาทางภาคกลางเขาเลยได้เปรียบ ที่เขาเป็นเขตชลประทานคือเขาปล่อยแหนครั้งเดียว พอน้ำมาไถตัวนี้ฉีด จุลินทรีย์ช่วยย่อยไถปุ๊บน้ำมาไขน้ำเข้าช่วยย่อยด้วยอีกทีนึงแหนโตดี เต็มเลยเพราะว่าแหนมันยังมีส่วนที่เขียวอยู่
ครับ
แหนเต็มไถ ดำ ส่วนใหญ่ภาคกลางเขาใช้เป็นนาดำใช้รถดำนะคะใช่ค่ะก็จะแบบนี้ค่ะรูปแบบเขาอย่างเงี้ย
แสดงว่าเราปล่อยให้มันเลี้ยงเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ปีหนึ่งเขาเลยทำนาได้แค่ ใช่ปีนี้เขาก็ทำนาได้4 ครั้ง เนี้ยเหมาะเลย นะแต่เราไม่ต้องไปอิจฉาเขาหรอกค่ะราคาข้าวแค่นั้นเราจะไปอิจฉาทำไม
ดูบัตเตอร์นัทก็ไม่ได้
สู้เราเปิดบัตเตอร์นัทก็ไม่ได้ นี่ก็ให้ชงเหลือเกิน ช่วยทำมาหากินหน่อยนึงช่วยเขาทำมาหากินหน่อยนึงนะคะ วิธีการเพาะเลี้ยงแหนแดงนะคะง่ายมากคือมีน้ำ5 เซนก็อยู่ได้ละ
5 เซนมีเท่านี้นะอาจารย์
เนี่ยค่ะเท่านี้ค่ะ
ครับ
ค่ะแค่นี้ค่ะอยู่ได้ละ นะแต่ ต้องมีดินนะคะในน้ำ ไม่ใช่ว่าเอาไปติดเนาะเอาไปติดองค์
อาจารย์ผมเห็นเขาไปใส่ในบ่อปูนทำไมมันอยู่ได้
ก็เขาเอาดินใส่
ไม่บางคนบอกว่าไม่ได้ใส่ดินเลยเขาบอก
ก็ใส่ปุ๋ยพอไหม เขาไม่ได้ใส่ดินแต่เขาอาจจะใส่ปุ๋ยขี้ไก่
ปัจจัยคือสารอาหาร
ที่มีฟอสฟอรัส ค่ะปัจจัยคือธาตุอาหารที่เราให้เกษตรกรใส่ดินเยอะๆเพราะเราไม่อยากให้เกษตรกรต้องไปเสียปุ๋ยอีกไง
อ๋อ อ๋อ ครับ
ใช่ไหมอ่ะถ้าใส่ดินเยอะคือเราก็รู้อยู่แล้วว่าในดินเราอ่ะมีฟอสฟอรัสมีโพแทสเซียมอยู่แล้วแล้วแหนมันก็ไม่ได้กินเยอะเหมือนพืชทั่วไปมันก็กินฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมในปริมาณที่น้อยนิดเหมือนกัน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นในดินเราถ้าในบ่อเราถ้ามีดินเยอะคุณก็ไม่ต้องเติมอะไรละ
ต้องให้ฟอสฟอรัส
เพราะไนโตรเจนหาจากในอากาศฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมจากในดินอยากเร่งการเจริญเติบโตอาจจะใส่ปุ๋ยคอกอีกนิดหน่อย ปุ๋ยคอกก็อยู่ที่ว่ามันเป็นปุ๋ยอะไรปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยขี้ไก่ ก็ได้ธาตุอาหารต่างกันเหมือนเมื่อกี้ที่โชว์นะคะ
ครับ
แค่นั้นล่ะ
อุณหภูมิ
ร่มกับกลางแดดร่มโตดีกว่าร่มลำไรไม่ใช่ร่มแบบจัดนะร่มลำไร
ร่มลำไรครับ ร่มใต้ต้นชำชาแบบห่างๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แหมเหมือนบ้านเราเลยนะเหมือนในศูนย์เราเลย นี่ก็ลอกฉันหรือเปล่าเนี่ยมาปลูกใต้ต้นจำชาเหมือนกันเนี่ยมาเลี้ยงใต้ต้นจำชา
นี่นะครับ ใต้ต้นชำชา
นะคะ ร่มลำไรค่ะทำไมบางคนบอกว่าเอาแล้วมันอยู่กลางแดดในนาข้าวทำไมอยู่ได้เอาใบข้าวไง
ต้นข้าวบางแดดนะ
ต้นข้าวช่วยบังนะคะนะถ้าจะเลี้ยงในบ่อน้ำธรรมชาติต้องทำกระชังล้อมรอบ เพราะ ปลาชอบ นะปลากินพืชชอบค่ะ นะถ้าไม่ทำอย่างนี้หมด
แล้วพอปลาเขา
แต่เชื่อไหมคะว่าขนาดหนูทำอย่างเงี้ยปลามันกระโดดหรือว่าเจาะไอ้นี่เข้าไปเลย เพราะมันหอมมากสำหรับปลา
เข้า
นะ ค่ะไม่เคยเหลือจนเอ้าแล้วมันมีปลาไปอยู่ในกระชังได้ไงมันกระโดดข้ามเข้าไป นะคะหรือ ขุดหลุมลงไปไม่อยากทำเป็นบ่อปูนไงลงทุนเยอะ นะทำอย่างเงี้ยค่ะขุดหลุมลงไปลึกสักศอกหนึ่ง นะคะเอาผ้าดำปูรองเอาดินใส่เอาน้ำใส่ แต่แบบเนี้ย ถ้าน้ำท่วมแล้วไหลเจิ่งนี่ไปกับน้ำหมดเลยนะ มีเหมือนกันเกษตรกรที่ทำอย่างเงี้ยค่ะแล้ววันนี้น้ำมาแล้วบ้านเขาน้ำมันเยอะน้ำไหลซะออกไปหมดเลยอุตส่าห์ทำไอ้ ตะข่ายรอบไว้ไม่ให้ไก่เข้ามานะกลายเป็นตะข่ายเละหมดเลยที่เปรมคือไก่ที่อยู่ข้างนอกนะเปรมปรีมากนะคะเนี่ย นะถ้าแบบนี้ก็ อาจจะ ต้องเปลี่ยนผ้ายาง
ไก่เรามันกินเยอะขนาดนั้นครับ เกี่ยวไหม
ไม่ก็คือมันมีแต่อาหารเหลวไง หมายถึงว่าก่อนหน้านี้คือเราเลี้ยงไก่เราให้กินแต่แหนแดงแล้ว มันถ่ายท้องเพราะเราไม่ได้ให้อาหารแห้งมันด้วยไง เราก็เลยสงสัย
น้ำอาจจะเยอะเกินไปว่าในแหนแดงมีน้ำเป็นส่วนประกอบเยอะ
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
กินแต่ผักอย่างเดียว
ให้เสริมได้แต่ว่าให้เป็นอาหารหลักเลยไม่ได้ค่ะ จะต้องมีตัวอื่นเติมด้วยนะคะขออนุญาตรับสายแป๊บนึงนะคะ
เนี่ย ก็ต้องมีข้าวเปลือก ข้าวเปลือกด้วย
ค่ะแล้วก็หรือถ้าเลี้ยงในนี้ก็จะอย่างนี้
แป๊บนึงนะคะ จ้ะ
เอาพอ
ได้แต่ว่าแล้วเหรอแมันบ่
กินกาแฟนี่เยอะดี
จ้ะ อันไปมีคนเป็นตะไปบ่จ้ะ
กินหมดแล้วเหรอหมดแล้ว เหลือ
มีคนไปได้บ่หรืออยู่ไกลไหมแต่ถ้ามีคนไปได้เอาไปส่งอัน
ถามไม่ถูกเลย พอหลังไม่พาไปเรียน
หัวหน้ากลุ่มงานเภสัชนะจ๊ะ
ได้
เพิ่นสิเป็นเหตุการณ์ต่อให้
เอาสักแก้ว ถามเรื่องเขาด่ากูแล้ว
จ้ะหัวหน้ากลุ่มงานเภสัช จ้ะอยู่โรงพยาบาลแม่สลา จ้ะเอาไปส่งหัวหน้ากลุ่มงานเภสัชเพราะว่าเขาติดต่อไปกับหัวหน้ากลุ่มงานเภสัชแล้วเพิ่นสิเดินเรื่องต่อให้บอกว่าที่ทางโรงพยาบาลกาฬสินธุ์เพิ่นประสานมาเพิ่นประสาน
บางอย่างที่เรารู้อยู่ว่ามัน
เดี๋ยวลูกอ่านไลน์ก่อนว่าชื่อมีผู้หญิง
เราเก็บไว้ข้างใน เรารู้ว่า
แต่ประมาณ
มันเป็นเก็บยังไงไม่ได้
เป็นหัวหน้ากลุ่มงานเภสัชจ้ะเอาไปส่งกลุ่มงานเภสัชเลยเดี๋ยวเพิ่นจะเดินเรื่อง
ก็เติมเรื่อยๆ
ได้คนละอย่าง
เอ๊ะเราบ่อรั่วหรือเปล่าเติมได้ตลอด
โอ้จ้ะ
บ่อรั่วเติมตลอด
จ้ะโอเคกลับมาแล้วค่ะก็แบบนี้ก็ได้นะคะบางคนขี้เกียจขุดนะขุดดินขุดหนองขุดอะไรมันขุดยากเนาะขันบ่มีรถขุดมันก็สิยากจังหน่อยนึงนะอาจจะใช้วิธีเป็นแบบว่าเอาอิฐบล็อกตั้งขึ้นก็ได้มีหลายคนที่ใช้อิฐบล็อกหรือใช้ลำไม้ไผ่ นะใช้ลำไม้ไผ่ซ้อนกัน 2-3 ลำใหญ่ๆหนึ่งตั้งขึ้นมาเพื่อให้เอาผ้าดำปูเอาดินใส่เอาน้ำใส่แล้วก็เลี้ยงได้อย่างนี้ นะคะเห็นไหมคะเขาใช้ลำไม้ไผ่ตั้งขึ้นเฉยๆ นะแต่ว่าจะต้อง เอาผ้าดำปูเพราะว่าไม่งั้นมันอุ้มน้ำไม่ได้นะคะ ถ้าเลี้ยงในธรรมชาติอย่างนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเหลือ นะคะปลากินหมดหอยกินหมดนะคะ
โอ้โหแดง
แดงสวยเชียว
อันนี้คือแดง
เหมือนแข้งก็มี
เนื่องจากน้ำลึก
อ๋อ
นะอันนี้คือคำว่าแดงเนื่องจากแดงเนื่องจากการขาดฟอสฟอรัสพืชทั่วไปถ้าขาดฟอสฟอรัสก็จะแดงประมาณอย่างนี้ค่ะแล้วก็น้ำลึก น้ำลึกเลยกินฟอสฟอรัสในดินไม่ได้ก็เลยแดง นะคะแต่แดงเนื่องจากหนอนทำลายหรือว่าเนื่องจาก แดดร้อนจัดเกินไปจะอีกแบบนึงถ้าหนอนทำลายจะไม่แดงเป็นเวิ้งอย่างเงี้ยจะแดงเป็นวงเป็นวงเป็นหย่อมเป็นหย่อมเป็นหย่อมเป็นกระจุกมีแดงมีเขียวเป็นกระจุกกระจุก นะเพราะว่าหนอนมันจะลงเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม นะ นี่ที่หนูเนาะ นะเนี่ยหนูก็จะมีบ่อกลมแล้วก็มีบ่อยาว นะบ่อกลมเอาไว้ทำพันธุ์นะเวลาส่งมอบเกษตรกรก็ใช้ในบ่อยาว นะแต่บ่อกลมนี่ที่เอาไว้ทำพันธุ์เพราะว่าเราจะได้จัดการเรื่องแหนเป็ดออกได้เพราะในบ่อยาวสุ่มเสี่ยงที่จะมีแหนเป็ดไม่ว่าจะด้วยอะไรก็แล้วแต่เราไม่รู้ว่ามันจะมาด้วยวิธีไหนนะเพราะฉะนั้นก่อนเราจะเอาก่อนเราพอเราแจกจ่ายเราแจกจ่ายเป็นบ่อหมดบ่อนี้แล้วเราคลีนก่อน เราค่อยเอาคือทำความสะอาดบ่อก่อนนะคะพักบ่อก่อนแล้วเราค่อยเอาแหนแดงชุดใหม่ลงนะคะนี่ นะเนี่ย บ่อหนูกว้าง2 เมตรยาว15 เมตร นะใส่แหนแดง3 กิโล นะเดือนหนึ่งได้แหนประมาณ100 กิโล นะใน1บ่อเนี่ยนะคะเฉลี่ยนะอันนี้หนูจากค่าเฉลี่ยจากหลายๆเดือนที่เก็บข้อมูลมานะนี่ก็แจกกันจนไม่หวาดไม่ไหวคนที่ไปช่วงแรกๆนะเห็นไหมคะได้เป็นกระสอบ ทุกวันนี้แทบจะนับเป็นต้นให้เฮ้ยไม่ใช่ได้เป็นกิโลอยู่นะคนละกิโล2 กิโลอยู่นะคะเนี่ยเห็นไหมคะไปเอาช่วงแรกๆไม่มีคนไปเอานะหนูทำได้เยอะนะคะก็เอาไปใครเอาเข่งไปใส่ก็ได้เป็นเข่ง นะ อันเนี้ยค่ะดูดิคะ <laughs> อยากได้เยอะเท่าไหร่อันนี้เป็นของหน่วยงานนะคะไม่ต้องไปว่าเขาว่าแหมเอามาซะเยอะนี่เป็นของหน่วยงานที่เขาเอาไปแจกจ่ายเกษตรกรต่อนะอันนี้เป็นของปศุสัตว์ที่เขาเอาไปเลี้ยงเอาไปทดสอบเรื่องการเลี้ยงในวัวนะมันเขาก็จะได้เยอะเป็นพิเศษ
แม่ดวงแม่ดวง
นะนี่บ่อเดียวเองนะคะเนี่ย นะ เนี่ยเขาก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะทุกวันนี้ส่งด้วยนะคะส่งไปรษณีย์ นะส่งไปรษณีย์ นราธิวาสเชียงรายนะก็ส่งข้อมูลกลับมาว่าไปถึงเขาก็สดเขียวดีนะขยายต่อได้นะเวลาส่งไปก็จะมีแผ่นพับให้เพราะเราก็ไม่แน่ใจว่าข้อมูลที่เกษตรกรได้มามันเป็นยังไงนะมีเบอร์โทรหัวหน้าให้ไปพร้อมทุกวันนี้หัวหน้าไม่รับเบอร์แปลกๆไม่ต้องสงสัยนะเพราะว่ารับโทรศัพท์เบาหวานบ่อย องค์ประกอบทางเคมีของแหนแดงนะคะที่ตอนนี้กำลังเป็นที่ฮือฮาคือเรื่องของการเอาไปให้เป็นอาหารสัตว์นะแหนแดงมีองค์ประกอบทางเคมีที่เป็นโปรตีนหยาบโปรตีนหยาบคือโปรตีนที่เขาเอาไปให้สัตว์กินนะคะอยู่ที่ 24-30% แต่มันก็มีไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแมกนีเซียมแคลเซียมแมงกานีสเหล็กเห็นไหมคะ
โอ้
5%เลย
มีแป้งมีน้ำตาลเห็นไหมคะค่อนข้างสูงนะ
มีแคลเซียมด้วย
ค่ะ มีค่ะมีค่ะ ยิ่งถ้าไปดูเรื่องของอะมิโนโปรตีนจริงๆนะดูไลปีนดูอะไรพวกนี้ยิ่งน่าสนใจ
ไม่แปลกที่จะทำ
เธอสวย นะ เนี่ยนะเกษตรกรเขาทำอย่างนี้อันนี้แปลงผักนะคะ เวลาเขาทำแปลงผัก
ส่วนปัน ที่ปันบุญเนาะอันนี้
ค่ะใช่ค่ะคือ ปกติในแปลงผักหนูจะแนะนำว่าให้ใช้เป็นแหนแห้งเพราะว่าอย่างที่ว่าเห็นไหมในนาข้าวขนาดมัน ไม่มีน้ำแต่ดินมันมีความชื้นมันก็ยังอยู่ได้เป็นเดือนนะด้วยความที่แหนอุ้มน้ำมากนะคะถ้าใส่เป็นแหนสดเกินไปเรากลัวว่ามันจะมีชีวิตรอดในแปลงผักแล้วอาจจะอุ้มน้ำเกินไปอาจจะทำให้เกิดโรครากเน่าโคนเน่า นะคะแต่น้ำบ้านเราไม่ต้องห่วงแล้วค่ะพี่เพราะพี่ไม่ได้ให้น้ำทุกชั่วโมง แล้วแดดบ้านพี่ก็ไม่ใช่แดดแค่ <laughs> ค่ะใส่เลยค่ะพี่อยากใส่เป็นอะไรก็ใส่นะ เนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้ก็ปันบุญนะคะทุกพื้นที่ว่างก็จะทำบ่อแหนแดงไว้นะแล้วก็จะไฟใส่ผักไปเลย <laughs> รู้จักไฟปะ
ซาวใส่เลย
ไฟ <laughs> อันนี้หนองสีนะคะที่หนองสีเขาเลี้ยงไว้ข้างนอกอย่างนี้แล้วก็จะมีบ่อข้างในที่เลี้ยงไว้ในกรงคอกไก่เลย นะแต่ไม่ได้ให้กินแต่แหนแดงนะคะเขามีอาหารอย่างอื่น
ไก่เลี้ยงน้ำต้น
นะเพียงแต่เพิ่มโปรตีนให้ไก่ นะ เอาไปใช้ทั้งเลี้ยงปลาเอาไปใช้ทั้ง คุมโคนยังมีเลยค่ะ นะเอากบโคนพริกเลย นะคะ เนี่ย พวกนี้นะเป็นเกษตรกรที่เอาเคยเอาไปทดลองมันเยอะแปลงนี้ เอาไปทดลองได้ประโยชน์ได้คือเอาไปเลี้ยงแล้วมันเยอะนะคะใส่ผักก็ไม่ทันข้าวก็ยังไม่มีน้ำนะคะก็เลยเอาขึ้นมาตากเก็บไว้ดันได้ขายซะอีกนะขายแพงอีกนะคะเป็นแห้งนะแหนแห้งเอาไปใส่อะไรก็งาม เนี่ยค่ะ นะ แหนแห้ง1 กิโล ถ้าเอาไปคลุกในแปลงผัก นะแนะนำให้คลุกแหนแห้ง1 กิโลในพื้นที่ปลูกผักประมาณ2 ตารางเมตร นะอันนี้คือข้อมูลงานวิจัยที่มีข้อมูลมาแล้วนะคะเวลาตากแห้งนี่คือตากประมาณ 1-2 แดดถ้าแดดจะจัดเนี่ยตากกลางแดดจะจัด 1-2 แดดเลยอันนี้คือแห้งแห้งแล้วเอาไปใส่น้ำแล้วมันไม่ฟื้นแล้วนะคะมันตายแล้วมันไปเข้าเฝ้าพระเจ้าแล้ว เกษตรกรบางคนบอกแห้งแล้วเราเอามาใส่น้ำมันจะฟื้นไหม ไม่ฟื้น นะ นี่ก็จะประมาณอย่างนี้ นะเอาใส่เลยเนี่ยกบโคนเลยค่ะ นะกบโคนอย่างนี้ นะได้ประโยชน์ไหมได้ประโยชน์เหมือนเดิมนะแต่ว่าจะมีในส่วนของที่มันสลายไปในอากาศได้ไหมอันนี้เรายังไม่มีการวิเคราะห์ตัวนั้นนะแต่ทางที่ดีก็คือกบแล้วก็เอาเศษใบไม้หรือไม่ก็เอาดินออกหน่อยนึงแล้วก็เอาดินกบอย่างนี้จะดี นะหรือทำเป็นอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะไม้ผลไม้ดอกไม่ใช่ไม้ผลไม้ดอกหรือพืชผักที่เป็นผักกระถางอ่ะ ทำให้มันดูมีมูลค่า ดูอันนี้คืออินทผลัมเห็นไหมคะที่อยู่ในถุงดำ ถุงดำฝั่งนี้ฝั่งโน้นป่ะ นะเป็นอินทผลัมนะคะ เอาแหนแดงมาใส่ เนี่ย เอาแหนแดงมาใส่ประมาณ 2-3 ต้น ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะใส่ให้มันโตไปพร้อมกับอินทผลัมแต่พอดีอันนี้แดดไม่จัดแล้วก็รดน้ำบ่อยนะเห็นไหมคะเขาก็เจริญเติบโตต่อไปได้แต่เขาไม่ได้อยู่อย่างนี้ตลอดหรอกนะคะพอถึงระดับหนึ่งด้วยความที่เขาเป็นพืชน้ำพอถึงระดับหนึ่งผ่านไป 2-3 เดือนเขาก็ตายเขาก็จะแห้งตายแต่ข้อดีของมันคือมันช่วยคุมความชื้นรักษาความชื้นของต้นไม้ได้ระดับหนึ่งแล้วพอมันตายมันก็เป็นปุ๋ยให้พืชเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ได้นี่กบโคนเลยอ่ะ กบโคนเลยนี่ที่บ้านนะนี่ฝีมือลูกชายหนู จริงค่ะนี่ฝีมือลูกชายหนูอันนี้ได้มาโดยบังเอิญนะด้วยความซนอยากทำอยากนั่นนี่นู่นคือแบบลูกนักวิจัยนะคะ <laughs> อยากเล่นเฉยๆไม่ใช่อะไรหรอกเอามาใส่แล้วแหนมันรอด นะก็เลยกลายเป็น แม่ก็เลยรอดูว่ามันจะอยู่ได้นานขนาดไหนแล้วต้นมันจะแย่ง อาหารอินทผลัมไหมนะคะเราก็เอามาแยกกันเปรียบเทียบกันนะคะก็ทำเป็นหลายทิศเน้นหลาย reference เอาเปรียบเทียบนะคะเช็คดูผลปรากฏว่าอินทผลัมที่มีแหนแดงเจริญเติบโตได้ดีกว่า นะคะแต่พอถึงระดับหนึ่งแหนแดงตายยิ่งพุ่งเลยค่ะคราวนี้ เพราะว่าช่วงที่มันมีแหนแดงแต่แหนแดงมันค่อยๆตายใช่ไหมคะมันไม่ได้เยอะแต่พอมันแห้งตายทั้งหมดแล้วนี่มันพุ่งเลย
มะพร้าวมาวิจัก
ไก่กินค่ะพี่ไก่กินนกกระจอกกินไอ้นกกระทากินนะคะ แพะกินค่ะนกกระจอกเทศกิน นี่ไก่ ไข่ ค่ะก็กินอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่บอกแล้วนะคะว่าไม่ได้ให้เป็นอาหารหลัก นะมันจะต้องเป็นอาหารเสริมนะ มันร้องใช่ไหมอะไก่อะ
ไก่เนี่ยมันจะกินเจ้าว่า มันจะตัวไก่เนี่ยจอน
มีแต่ตัวไก่บ่
มันจะตัวไก่ให้นับเบิ่ง
มีแต่จักตัววายจักแล้ว
มี8 ตัว
มีหลายตัว
บ่ได้มาบอกเลขได้ไง ออกเลขออกไปแล้วเมื่อวานเนี่ย
มี8 ตัวในหันว่าจับบ่ อันบ่มันเฮานอนสิจำได้บ่เฮานอนจำบ่ได้นะ
เนี่ยค่ะก็ให้อย่างนี้เลยค่ะไฟล์ใส่ คือหนูไม่เข้าใจตั้งนานในไฟล์ใส่นี่เป็นยังไงนี่แหละค่ะไฟล์ใส่ของเกษตรกรเขา
เฮานอนนี่
ค่ะ นะคะถึงจะหน้าตาอีสานอีสานหน่อยแต่หนูก็ไม่ลึกขนาดนั้น นะ หมูกินค่ะ
โอ้
เป็ดกินค่ะ พี่ไปงึดอะไรกับหมูทุกวันนี้ก็ไปเลี้ยงปูนาไปเลี้ยงหอยขมหอยเชอรี่ ค่ะ เห็นไหมคะ
โหเป็ดท้องป่องเลย
แต่ว่าพวกหมูพวกวัวเนี่ย จะเลี้ยงมันต้องเลี้ยงปริมาณเยอะนะคะนี่วัว
งัวก็กิน
มีแพะอีกนะ มีแพะที่เขาเอาไปเลี้ยงนี่ มีฟาร์มแพะอยู่สารคามเขาไปเลี้ยงให้เป็นอาหารแพะ ค่ะ แต่อย่างที่ว่านะคะ อย่าลืมว่าอาหารเม็ดที่สัตว์มันเคยกินมันมีส่วนประกอบหลายอย่าง ถึงแหนแดงจะมีธาตุอาหารหลายอย่าง แต่
โอ้
มันจะต้องให้สัดส่วนของอาหารเม็ด
ต้องใส่น้ำ
อาหารแห้ง อาหารน้ำที่สมดุลกัน นะคะ
ใช่เป็นอาหาร
เขาผสมลำให้กินเลยเนาะอาจารย์
อันนี้คือเขาทำแบบผสมลำอ่อนแต่ว่าปศุสัตว์จังหวัดขอนแก่นที่เขาทำคือเขาเอาไปฟางข้าว
อาหาร ครับ
คือช่วงเมื่อกี้ที่ผ่านมามันไม่ค่อยมีหญ้านะ โปรตีนมันน้อยเขาใช้วิธีเอาฟางข้าวมาใส่เข้าเครื่องบดสับ
สับ
แล้วก็เอาแหนแดงไปคลุกเติมเฉยๆค่ะ แต่อันนี้คือเกษตรกรเขาทำเป็นแบบ ให้เป็นโปรตีนเลยอ่ะ ก็คือมีรำข้าวด้วยมีแหนด้วย แล้วจะได้รู้ปริมาณต่อตัวว่าเขากินเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ค่ะ คือถ้าเอาไปคลุกกับรำข้าวฟางข้าวไม่รู้ว่า มันจะกินยังไงตัวไหนจะกินไม่กินอะไรเงี้ย อันนี้เขาก็เลยทำอย่างนี้เลย
เอาวางไว้พี่ไหม
จ้ะ ก็ประมาณราชนี โอเค
แหนแดงจบเนาะอาจารย์
แหนแดงจบหมดเวลากลับบ้านแล้ว